เราให้เบอร์ไอ้คุณจุฑามาศไปนะฮะจุฑามาศให้เบอร์เมื่อวานนี้คุณไอ้จติธรรมเราเนี่ยโทรไป คุณแนนมั่นใจพูดเนี่ยโทรไปถามเขาเขาก็บอกตอนแรกโทรไปเบอร์นั้น ก็ก็เป็นไปอีกมันก็ต้องโทรไปอีกเบอร์หนึ่งอะไรเงี้ยจนติดต่อได้พอเขาใส่ใหญ่เลย
อัดเทปไว้สิบอกอัดเทปไว้
เขารู้ว่าเป็น เขาอัดแล้วมันอัดไม่ติดเขาบอกเขาอัดแล้วมันเออพอมาดูทีหลังอัดเสียงไม่ติดเขาบอกว่าเขาพอโทรไปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นลูกศิษย์ พระโพธิรักษ์สมณโพธิรักษ์เนี่ยโทรมาที่คุณบอกว่าให้โทรกลับเขาโอ้โหเขาขึ้นใส่ใหญ่เลย ฟังเป็นชั่วโมงเขาบอกเออก็คุณเขาก็เขาก็เลยบอกเออ อะไรอ่ะคุณเออ ว่าพูดเยอะแล้วฟังฉันหน่อยอะไรเงี้ย
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
นั่นแหละมันก็ ก็มันพูดครับครับผมผมอยู่มันก็ประหลาดละ
ก็จับ จับจับใจ
ชื่อจุฑามาศอะไรกันนะ
จับใจความว่าเขาเนี่ยน้อยใจที่พ่อครูเนี่ยไปว่าอาจารย์เขาหลวงตาบัว
อาจารย์
ก็ถูกสิเยอะมีอยู่เยอะ
แล้วก็คุณเชื่อไหมเรื่องผีเรื่องวิญญาณเนี่ยมันมีจริงนะอะไรเงี้ย
ก็เชื่อเรารู้มีจริงแต่มันไม่จริง
เขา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 ก็พูดไอ้ความรู้ของเขาอ่ะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
แล้วก็พูดอยู่แล้วมันมีจริงแต่มันไม่จริงคุณรู้ไหมเราว่าคำโกหกมันมีจริงแต่คำโกหกมันไม่จริง อธิบายไปจน ไอ้ถ้าบอกว่าไม่เข้าใจว่าแค่ว่าไอ้อธิบายคำว่าคำโกหกนั้นมันมีจริง แต่คำโกหกนั้นมันคือไม่จริง
ของไม่จริง
แค่นี้เขาเข้าใจกันไม่ได้นะเขาเข้าใจสภาพไอ้สิริมหามายาหรือมายานี้ไม่ได้
นี่
แยกมายาแยกสิริมหามายาไม่ได้ มันเขาแยกของตัวนี้ไม่ได้นะ เลิกเลย แยกมายาแยกสิริมหามายาไม่ได้เมื่อใดมันเป็นรูปเมื่อใดมันเป็นนาม
พูดเขาอสุญญาเอ้ยเขามั่นใจพุทธที่โทรไปเนี่ยเขียนเขียนมาเขาบันทึกไม่ได้ก็เลยเขียนมา ว่าบอกว่าท่านนะฮะ ว่าอาบุญเขาชื่อบุญพูดเก่งชนิดน้ำไหลไฟดับ เรายังแซวท่านว่า สนทนากันเนี่ยอาบุญพูดอยู่คนเดียวนะไม่เปิดให้โอกาสให้หนูบ้างเลยท่านก็ยังไม่ยอมหยุดคำพูดของท่านที่พรั่งพรูออกมาจับใจความได้ว่าน้อยใจที่พระท่านตำหนิหลวงตาบัว ตามหาบัว อ่าบอกว่าถ้าพ่อท่านสอนถูกต้องจะมีญาติโยมนำของมาถวายโดยไม่ต้อง ปลูกอยู่ปลูกกินด้วยตัวเองเช่นนี้
โอ้โหขี้เกียจเลยเว้ย
โอ้โห อาบุญยังบอกอีกว่าในในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ต้องเสด็จมาเพื่อกราบพ่อท่าน
อันนี้ตอบไปแล้วเรื่องนี้
อ่า ความมหัศจรรย์ของอาบุญตามความเข้าใจอาบุญคือเหนือธรรมชาติจับต้องไม่ได้อภินิหาร
โอ
เชื่อว่าพูดผีปีศาจมีจริง
้ อ่า
อ่า
มันยังเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่อีกนะไม่ใช่น้อย
อาจจะอายุมากแล้วนะนี่นะ
เล่นหวยอยู่
โอ้ย
อ่าพันกว่าบาทไออาอามั่นใจพุทธนี่เก่งนะก็ถามแกว่าแกเล่นหวยอยู่ไหมแกก็ตอบจริงว่าเล่นหวยอยู่ประมาณเดือนละพันกว่าบาท <laughs> ไม่ชอบเล่นให้ไพโลแต่ชอบตีลัมมี่
นั่นยังตีดัมมี่อยู่อีก
หมดเวลาไปกับสิ่งนี้ประมาณครั้งละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันโอ้โห
โอ้
แสดงว่ามีฐานะนะนี่
ย
เคยทำงานโรงงานลาออกคอยรับส่งภรรยาจึงมีเวลาว่างเยอะเรียนจบป หก เคยบวชแทนคุณบิดามารดาเจ็ดเดือนสนใจธรรมะจากหลายๆวัด ก็เลยบอกว่าขอยุติการสนทนาใช้เวลาชั่วโมงกว่า
โอ้
อาบุญขออนุญาตติดต่อเพื่อพูดคุยในโอกาสต่อไปลูกก็รับและฝากทิ้งท้ายให้ติดตามบุญนิยมทีวีหน่อยนะ อ่ามาโอ้โหคุณแนนมั่นใจพูดนี่ โทรไปเดี๋ยวผมติดให้ท่านดู <laughs> โอ้
โอ้เก่ง
เก่งนะเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห
คนที่เรียกพ่อท่านว่าตาลักษณ์อะ
นี่แหละ
อ่าเนี่ยใช่ใช่เรียกพ่อตา
อ่าอ่าตาลักนี่แหละ
พ่อของแม่
ไม่มีญาติธรรมเราโทรไป
เป็นญาติธรรมเหรอคะ
ไม่ญาติธรรมเราโทร่ไปหาคุณมั่นใจ
ไม่ใช ลูกศิษย์มหาบัว
อ๋
พุทธไอ้คุณ
พ่อไปแตะอาจารย์เขา
อ
ลูกศิษย์หาบัวตัวยงจบป หก
พูดลำไหลไฟดับ
ดูเขาติดใจเลย
อ่าเขา
ติดใจเพราะเราฟังอย่างเดียวให้เขาด่า คนนี้เก่งมากเลย
อ่ะ คุณมั่นใจพุทธนี่ได้เลย
เดี๋ยวจะโทรกลับมาคุยใหม่นะ <laughs> เพราะด่าได้อย่างเดียว
เขาก็มันหัวใจดูคนเราเด้คนที่มันยังยึดยึดไว้ได้ด่าเขาแล้วรู้สึกอร่อยเนี่ย
อืม
เขาก็ด่าอร่อยก็ได้เขาก็
ยังเล่นหวยอยู่
เสพด่า
แต่ก็ติดตามเราไม่ใช่น้อยเหมือนกันที่สรุปเรื่องราวเนี่ยนะครับไม่ใช่
อืม
เอา ภาษาลีบุตรที่เก่งกว่าเกิดมาอะไรนี่มันจับหลายเรื่อง
อืม
แสดงว่าไม่ใช่ไม่ใช่ฟังแบบผิวเผินนะ
อืม
จับประเด็น
ก็เพราะท่านมีเลคเชอร์ทุกครั้งเลยจะมีหลวงตามหาบัวทุกครั้งเลย
เอ้ยพูดไป
เมื่อวานนี้ไม่มี
ไม่ไม่
สงสัยแกจะฟังแกจะฟังว่าวันนี้จะว่าอะไร
ไม่มี ไม่ทุกครั้งหรอกไม่เลยพูดปากไปเกินไปเวอร์เวอร์ไปแล้ว
<laughs> นี่พวกเดียวกันใส่ใจกันเนี่ย
แหม ถ้าพูดมหาบัวหมดทุกครั้งแล้วก็โอ้โหรับรองว่า มีคอมเมนต์เยอะ <laughs> ยอดวิวเพิ่มแน่นอน
มี มีก็บอกว่าไม่อยากจะพูด
ถ้าเราเองเราถ้ารักยอดวิวเราก็ด่ามหาบัวบ่อยๆมันก็ได้ยอดวิวเยอะเอง ดีไม่ดีแต่ถึงล้านเอา <laughs> ถึงล้านแล้วจะอยู่ไหวไหม
แต่ที่เขาว่ามานี่ถ้าส่งออกไปให้คนทั่วไปดูเขาก็จะหัวเราะกัน เราเลิกขนาดนี้เลยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เหมือน ตอนปีสาม
สงครามไซเบอร์
ตอนปีสามสองเนี่ยเขาขึ้นหัวข้อยังมีอยู่ใน เอ่อในโซเชียลเลยว่า โพธิรักษ์อ้างตัวเองว่าเป็นภาษาลิบุตรกลับชาติมาเกิด ขึ้นเป็นตัว
เออ
เป็นแบ็คลิสต์ของเราเลย
ยึดมั่นถือมั่นอยู่นะ เรามีปัญหาเราเราจริงหรือไม่จริงก็มันก็เรื่องผ่านมาแล้วอดีตแล้วมันก็ไม่จริงแล้วอดีต
อืม
ไม่มีหลักฐาน
เออ
ไม่ต้องพูดตัวตนบุคคลเรา
หาหลักฐานไม่ได้หรอก
มันก็จะมันก็จะเลือนไปเรื่อยๆอดีตมันก็เลือนไปเรื่อยๆยึดมั่นถือมั่นมันก็จริงมันก็เลือนไปนานแล้วก็ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่มันก็มีอยู่สิ
เขา อืม
ต้องดูว่าใครยึด
คนเรา
เรายึดหรือคนยึดนั่น
อ่า ตั้ง สองพัน กว่าปีไปแล้วก็ยังมายึดอยู่ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก่อนอีกเพราะว่าพระสารีบุตรตายตั้งแต่ยังไม่พระพุทธเจ้ายังไม่สิ้น
ปรินิพพาน
ตอนนั้นพระท่านพูด เอ๊ะแต่ไม่ได้หมายถึงพวกเราแต่ว่าคนที่ยังยึดอยู่ก็ยังเป็นเทวนิยม เอ๊ะเหตุผลอะไร
อืม
ถึงถึงพวกเราก็เทวนิยมจริงๆนะบางคนก็พูดแต่เรื่องพวกนี้
ใช่พวกเรายังเทวนิยมอยู่ก็ยังยึดเทวะคือยังแยกเทวะไม่ออก
ครับ
ยังมี ยังมีเหลือรูปราคะ ได้รูปราคะอรูปราคะ มันก็ยังเป็นเทวนิยมอยู่
อ๋อถ้ามีเทรูปราคะรูปราคะนี่นะ
ใช่ เอ่อ เรียกว่าอาสวะ ส่วน แม้อาสวะส่วนนอก อาสวะส่วนนอกดับหมดแล้วอาสวะส่วนในยังเหลืออยู่ก็ยังเป็นเทวนิยม
ครับ
ยิ่งมีทั้งนอกด้วยไม่ต้องกลัวหรอกเต็มรูปเลยเทวนิยมเต็มรูป ไม่รู้จักเทวะ รู้จักส่วนหนึ่งเทวะในกามเทพกามกามาวจร ดับกิเลสกามตัณหาได้ ก็เหลือข้างใน กามตัณหาหมดก็เหลือภวตัณหา แล้วก็จะต้องเข้าใจวิภวตัณหาด้วย เพราะว่าภวตัณหามันแยกเป็น เป็นสองเสารูปราคะรูปราคะมานะอุทธัจจะ สองคู่ ราคะกับอรูปราคะคู่ คู่หยาบ ก็เหลือ
มันอุทธัจจะ
อุทธัจจะกุกุจจะ มานะกับอุทธัจจะไม่ใช่อุทธัจจะกุกุจจะ มานะกับอุทอุทธัจจะ ก็ต้องลดอีก จนพ้นวิจิกิจฉา พ้นวิจิกิจฉานะพ้นมานะแล้วก็เหลืออุทธัจจะกุกุจจะ ก็เป็น วิจิกิจฉาระหว่างกุกุจจะกับ
อุทธัจจะ
อุทธัจจะ
อืม
สองตัวนี้มันติดกันแยกยากมันน้อยหมดก็เหลือน้อยหนึ่ง หมดก็เหลือน้อยหนึ่ง สรุปแล้วมันก็ดู สองต้องเทียบสองสภาพเนี่ยไปเลยเอาศึกษาทุกอย่างนะมาแล้วก็ลดมาจนกระทั่งเหลือ เหลือสองเหลือหนึ่งเหลือศูนย์ เหลือสองมาถึงมาถึงเทียบเป็นคู่ทุกอย่างเทียบมาที่คู่แล้วก็เหลือหนึ่งเหลือศูนย์เหลือหนึ่งก็เรียกว่าเป็น อรหันต์ อยู่สบาย แต่ยังไม่ใช่อรหันต์ที่สมบูรณ์แบบ อรหันต์ที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ เป็นอรหันต์ระหว่าง กายสักขี กับอรหันต์ระหว่างปัญญาวิมุตติ ก็หยาบกว่ากันนะ กายสักขียังหยาบปัญญาวิมุตติก็ละเอียดก็ไปถึงนามกายสักขีก็มีแต่รูป พอไปปัญญาวิมุตติพระพุทธเจ้าก็ตัดรอบให้เราว่าเป็น เป็นอรหันต์ สิ้นอาสวะ กายสักขียังไม่หมดอาสวะ
อืม
อาสวะยังมีรูปราคะรูปราคะมานะอุทธัจจะอะไรพวกนี้
อย่างลุงจำลองเนี่ยก็ให้เป็นกายสักขีนะ
ปัญญาวิมุตติหมดอาสวะแต่ยังไม่สมบูรณ์ด้วยอนุสัย
ยังไม่สมบูรณ์อนุสัย
แต่ว่า ผู้ที่ เป็นปัญญาวิมุตติแล้วเป็นนับเป็นอรหันต์ได้แล้ว เพราะ ถ้าองค์นี้เป็นอรหันต์แล้วตายไป ก็ไม่มาเกิดอีก อนาคามีคือไม่มาเกิดอีกไม่เป็นอาแต่จะอาคามีก็ได้จะกลับมาอีกก็ได้ นะแต่ถ้าเผื่อว่าพวกที่มีจริตอรหันต์เอาแต่อรหันต์เลยมันก็ไป ไม่มาเป็นอนาคามี แต่ผู้ที่ยังเป็นจริตโพธิสัตว์ก็อาคามี เข้ามา มาศึกษาต่อ แต่พวกที่เป็นอนาคามีไปอรหันต์ไม่เอาแล้วจะเลิกจะ ไม่เกิดอีกแล้วเขาก็ไปอนาคามีไป อนาคามีก็ไปตกอนาคามีห้า ไม่เข้าไปอยู่ในสุทธาวาสห้าเข้าไปอยู่อนาคามีห้าก็เป็นสภาพของรูปห้าชนิด ที่มีอันตรปริภายีอุปหัตถปริภายีสุตสาสุตสีอกนิฏฐา ก็ค่อยย่อยอกนิฏฐาก็สุดปลายสุด สุตสาก็เหลือ ติดยึดไว้หน่อยสุตสุตสีสุตสาก็ยาวกว่าสุตสี อุปหัต ต้องภาคเพียรพยายามหน่อย
ด้วยความสามารถ
อุตระ
อันตรา
อันตรา อันตรานี่ก็ กึ่งๆ ถ้าภาคเพียรมากก็เร็วขึ้นแต่ภาคเพียรไม่มากก็ยถาไปตามยถา ไปตาม เหตุปัจจัยที่มันค่อยๆเสื่อมเสื่อมเสื่อมนาน นาน เป็นตัว เป็นตัวหยาบที่สุดใน อนาคามีภูมิ อันตราปรินิพพายีกว่าจะปรินิพพานก็โอ้ยนาน ก็ค่อยเสื่อมไปเองไง เสื่อมไปเองในภพที่มัน ไม่เป็นภพรูปแล้วเป็นภพอรูปแล้ว มันก็ เปลี่ยนแปลงยากอ่ะ
อืม ไม่ไม่
มันไม่มีอะไรกระทบสัมผัสมันไม่มีอะไรมีอะไรมาก ก็เปลี่ยนแปลงได้ตัวเองคืออยู่ในภพของ ชราชรตา โลกชรตาไม่มีอนิจจาตบหลังแล้ว ไม่นี่ไม่มีอนิจจตาตัวท้ายแล้ว ชรตาตัวเดียวไป ชระ
พวกนี้จะเป็นแบบอุทกดาบสอาราดาบสนะครับ
อทุกขดาบทอุทกดาบทอาลานดาบทนั้น ยังไม่มีความจบ เป็นแต่เพียงว่า
ไม่ไม่ ไม่ใช่อนาคามี
กฎ ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่สมาธิติไม่ใช่อนาคามี เป็นพวกยังเป็นเดรัจฉีอยู่
ก็นานเหมือนกันแต่นานนานไม่สลาย
นานแต่จะกลับมาไงก็กลับมาเรียนรู้ให้สัมมาแล้วก็ถึงจะไปได้ไม่ไม่มีทางจบ
อ๋อ
อุทกดาบทอาลานดาบทเป็นเดรัจฉีร้อยเปอร์เซ็นต์มันมันไม่และเป็นโรบฤาษีระดับอาจารย์ด้วย ระดับนั่งอาจารย์ไง
ปู่ปู่ฤาษี
ฤาษีอาจารย์นั่งรับตาอาจารย์
อาจารย์ปู่ฤาษี
เป็นเป็นโพธโทษของโทษของโทษของโทษฤาษี
ปัญปัญญาวิมุตติเนี่ยถ้าจะไปเติมเป็นอุปโทภาคกับไอ้กายสักขีที่มาที่มาเป็นอุปโทภาคมันต่างกันไหมฮะ
อ่ะ เอาดีดีถามอันนี้ดี ปัญญาวิมุตติกับกายสักขีกับอุปโตภาควิมุตติ กายกายสักขีเนี่ย จะเป็นสภาพของ ผู้ที่จะไปจมอยู่ใน กายอยู่ในสักขี อยู่ในสภาพคู่นี้ เป็นตัวกายสักขีเนี่ยศรัทธาหรือสายเจโตเนี่ยจะนาน เพราะสายศรัทธานี่ปฏิภาณปัญญาไม่ใช่พุทธิจริต เป็นศรัทธาจริตเนี่ยแล้วยิ่งวิตกจริตก็ยิ่งจะ มากกันอีกสองตัวสองเท่า เพราะฉะนั้นเมื่อ จริตนี้ ศึกษาไม่สัมมามาเลยเนี่ยจะมาตกคลักอยู่ที่กายสักขีนี่นาน จนกว่าจะได้รับ สมาธิหรือปัญญา จากสายปัญญาเผื่อมา ได้เพียงพอ ก็มาแก้ไขตัวเองเป็นปัญญาวิมุตติได้
อ๋อ
เมื่อได้ปัญญาวิมุตติแล้ว ก็ต้องไปตามทำเจโตวิมุตติอีกทีหนึ่ง จึงจะครบสองเส้า ศรัทธาวิมุตติเนี่ย ศรัทธาวิมุตติเป็นตัวไอ้นั่นด้วยสายศรัทธาเนี่ยศรัทธาจริตเนี่ย เพราะกว่าจะเป็นอุปโตภาควิมุตติเนี่ยจะต้อง ไปได้ปัญญาวิมุตติเติมอีกตัวหนึ่ง แต่ถ้าทิฏฐิปัตตะ ไปกายสักขีนี่น้อย ผ่านเพราะว่ามันเป็นสายศรัทธาไอ้สายปัญญา
ให้ตรง
ทิฏฐิปัตตะสายปัญญา ธรรมธรรมานุสารี ทิฏฐิปัตตะข้ามวิศรัทธาวิมุตติ
อืม
ศรัทธาวิมุตติเป็นของศรัทธานุสารี ทิฏฐิปัตตะเพิดก็มาปัญญาวิมุตติพอปัญญาวิมุตติก็
เป็นอรหันต์เลย
เป็นอรหันต์เลยนับเป็นอรหันต์แม้เหลือเศษนิเศษหน่อย
อาสวะ อนุสัย
อนุสอนุสัยถ้าเป็นโพธิสัตว์ก็ง่ายเลยจบง่าย ถ้าไม่ใช่โพธิสัตว์ก็นานหน่อย
อ๋อ
ต้องเติมเจโตอีกนิดหน่อย จึงจะเป็นอุปโตภาควิมุตติแต่แม้ไม่เติม
อ๋อ อ๋อ ก็ได้
ก็อนาคามีแล้วสลายไปเป็นความเป็นอนาคามีสลายไปเองได้ง่าย ไม่อาคามีแล้ว
เอ๊ะ แปลว่าการมาเป็นโพธิสัตว์เนี่ยก็ทำให้เติมอุปโทภาคได้ง่าย
โอ้ เก่งที่สุดเลย
ทีนี้ ไม่มีด้วยเหรอครับปัญญาวิวุฒิที่เขาไม่เป็นโพธิสัตว์มี
เก่งที่สุด มีอรหันต์สุดโต่งไงเอาแต่อรหันต์อย่างเดียวไม่ศึกษาโพธิสัตว์เหมือนกับเถรวาทไทยเนี่ย สายมหาบัวนะโดยตรง ช้านานอีกนานมาก มหาบัวก็จะเข้าเข้ากระแสอีกนาน
เหมือนอารันดบท
เพราะ อ่าเพราะว่า แกหยาบทั้งกามแกหยาบทั้งอัตตาไง แกยังหยาบทั้งกามหยาบทั้งอัตตา
เออ อารันดบทไม่กินหมากปะ
ใช่ แต่มหาบัวนี่ซัดมากตุยตุยโชว์เขาด้วยนะ แล้วก็หลอกเขาอีกนะว่าเฮ้ยมันเรื่องของธาตุขันธ์ ก็เสพติดนะมันธาตุขันธ์ขี่ม้าอะไรแค่เสพติดแค่นี้ยังไม่รู้ยังไม่อาย
อ่าเดี๋ยวคุณจุฑามาศโมโหอีก
แต่คงจะเป็นอย่างที่ว่าท่านว่าไม่กล้าประกาศอรหันต์แต่พูดว่า
ใช่เขาก็ไม่กล้าลึกๆเขาก็รู้ตัวเขาบอกว่าโอ้ยเนี่ย ก็เอาแค่นี้จะมันเดี๋ยวมันจะหนักไปอีกมันจะอนันตริยกรรมมากไป
ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย อ๋อ
อวดอุตริมนุสธรรมมากเกิน ก็เลย เอาแค่เพราะว่า
ไม่กลับมาเกิดอีก
ชาติสุดท้าย
ชาตินี้
กลับมา
ไม่
เป็นชาติ
เกิดในชาติ
กลับมาเกิด
สุดท้าย
สุดท้าย
อีกแล้วชาติสุดท้าย
เกิดแล้ว
เลี่ยงพยัญชนะไงพวกพวกเลี่ยงบาลีอ่ะ
ครับ
พยัญชนะ ไม่เกิดอีก
คือชาตินี้สุดท้ายเนี่ยมันก็
ตัวเองไม่ได้เชื่อจริงๆลึกๆมันเป็นการไข การไขความจริงของแกว่าแกไม่แกก็ไม่เชื่อว่าแกเป็นอรหันต์อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แกไม่รู้หรอก
ไม่กล้าพูด ครับ
แต่แกว่า เอาเงี้ยถ้าพูดไปอย่างนี้นะมันได้ลาภ ได้ยศได้สรรเสริญ ได้บริวารแน่นอน ได้จนกระทั่งสถาบันลูกสถาบันหลานสถาบันมาเลย อ่า
พูดซิโนนิม
ช่วยกัน ทั่วบ้านทั่วเมือง
ไม่ไม่ไม่
ใช่ใช้บอกซิโนนิม
พอดูประวัติ ดูอยู่ดีๆก็บอกลูกศิษย์ตื่นมาก็เนี่ย เราชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่มีเหตุปัจจัยอะไรเท่าไหร่แต่พยายามให้ลูกศิษย์รู้ว่า
อ๋อ
ตัวเองไม่ไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว
เออ ลูกศิษย์ก็บันทึกไว้
ลูกศิษย์บันทึกไว้ใช่
จำแม่น
หลอกได้ไง หลอกได้ ลูกศิษย์ก็เชื่อโอ้ อาจารย์เราเป็นอรหันต์ คนจะบอกนัยยะว่าตัวเองเป็นอรหันต์ไปแค่เพียงบอกนัยยะนะไม่ได้บอกตัวเองจริงๆบอกนัยยะเท่านั้นเชิง เป็น บอกเป็นในในว่าพี่ไปหลายวันนะ
เป็นในในอ๋อ
ไม่ได้บอกตรง
ทำไมต้องบอกเป็นในในด้วยล่ะเพื่ออะไร
ๆมันหลอกหลอก
ทำไมไม่บอกตรงๆถ้าเขาถามเออ
หลอกหลอกไงมันหลอก
แต่ของพระเจ้านี่ถ้าถามค่อยบอก
บอกตรงไง
บอกตรงบอกตรง
อ่าบอกตรง บอกตรง
บอกตรงไม่ต้องไปบอกไปหลายวัน
ไม่ต้องเพี้ยนไม่ต้องเปรี้ยวไหม อ่าเหมือนผมเนี่ยไม่ค่อยจะพูด คู่เท่าไหร่มีแต่เดียวโป๊กโป๊กโป๊กโดยสับเลย มันก็เลยดูแข็ง ดูยาก
ดูแข็งแรง
แข็งก็เลยแรงแล้วก็หนักคนก็ไม่ไหวรับยาก แต่ไม่เป็นไรมันได้ตัวจริงอ่ะ ได้คนที่ชัดเจนคนที่ หนึ่งทน สองจับชัดเจนได้ปัญญา หนึ่งทนสองปัญญา ได้คนที่ ถ้าฝ่ายเจโตก็ทนจริง
เออ
ฝ่ายปัญญาก็ใช่จริง ได้ได้ทั้งคู่
ทดสอบทั้ง <laughs> ทนด้วย
ได้ทั้งคู่เอาอันนี้ก่อน แล้วพวกเราก็ค่อยอนุโลมกันไป พวกเราก็อนุโลมมาอยู่แล้วแหละ ผมนี่ก็ต้องไม่ต้องอนุโลมเพราะว่าต้องคัดเอาหัวก่อน คนอื่นก็ค่อยเอาน้ำหางกะทิไปเรื่อยๆ มันมีคนช่วยเยอะขึ้นไงมันก็เอาหางกะทิมาได้ คนช่วยไม่เยอะโอ้โหหางกะทิมาให้มันทำไงให้มันจงเจ๋งหมดเลย เอาคั้นเอาหัวกะทิได้ไง
เป็นต้มยำไอ้เป็นไอ้แกงที่มันไม่ไม่มีรส
อ่า
<laughs> แกงจืด
อ่าเลยกลายเป็นแกงจืดไปเลย อืม
ไม่ใช่แกงกะทิ
อืม